ตอนนั้นไอ้บอสเครียดมากเรื่องสอบโอเน็ตอ่านหนังสือก็ไม่ทัน จะท่องก็ไม่เข้าใจ แม่ก็ด่าอีก มันเลยไถมือถือเล่นๆ แล้วจู่ๆก็ดันไปเจอโฆษณา AI ปลอมตัวรุ่น limited ฉลาดสุดๆ สามารถปลอมตัวได้ บอสไม่รอช้า รีบขอตังค์พ่อบอกจะไปซื้อหนังสือ แต่ความจริงอ่ะมันเอาเงินไปซื้อหุ่นยนต์ AI อัจฉริยะตัวนั้น ใช่แล้วมันจะเอาหุ่นยนต์ AI ตัวนั้น ปลอมเป็นมันไปสอบแทน มันตั้งชื่อหุ่นยนต์ว่า Boss 2 แล้วให้มันใส่ชุดนักเรียนเดินไปสอบแทน ตอนแรกก็เนียนนะ ครูไม่รู้เพื่อนก็ไม่ได้สังเกต แต่ดันไปทำข้อสอบเสร็จเร็วเกินไปแค่ 10 นาที ครูเริ่มสงสัย เจ้าหน้าที่เลยเอาแท็บเล็ตไปสแกน แล้วขึ้นจอว่า Unidentified AI detected กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ข่าวออกทั่วประเทศ บอสแกะหุ่นยนต์โดนเรียกแถลงข่าว ผมแค่ไม่อยากตกไงครับ บอสพูดด้วยสีหน้าซื่อๆ หุ่นยนต์บอสถูกยึด ตอนเนี้ยหุ่นยนต์บอสกลายเป็นสสแทนคนจริงไปแล้ว ตอบกระทู้ได้ดีกว่าคนเดิมด้วยนะ